รู้จัก The Beatles ไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่รู้จักเหรอคะ ไปอยู่ไหนมาคะ เกิดทันไหมคะ The Beatles สี่เต่าทองอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้นานๆเนี่ยถึงจะได้ออกมาทีนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่อังกฤษล็อกดาวน์กันไปนานนะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างปลดล็อกแล้วค่ะ ธุรกิจร้านค้าต่างๆ กลับมาเปิดนะคะ ในสไตล์ New Normal ค่ะ วันนี้เทปนี้เนี่ยแชมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันเนี่ยนะคะ เพราะว่ามี FC หลายท่านที่อยากจะให้แชมพาไปเที่ยวอีกก็เนื่องจากว่าแชมได้สัญญาไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันปลดล็อกอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวแชมจะพามาเที่ยวแชมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาตรงย่านนี้ค่ะเซนต์จอห์นวูดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นจุดที่ก่อนโควิดนะ นักท่องเที่ยวจะเต็มนักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีสตูดิโอหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ใครรู้จัก The Beatles มั่งนะคะ นักร้องวงดังนะ วงดังมากๆเลยในยุค 60 นะคะท่านผู้ชมค่ะของอังกฤษเนี่ยแหละมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ นั่นก็คือ Abbey Studio ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็จะมีทางม้าลายนะคะ ที่ขึ้นชื่อนักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายกัน แต่ว่าตอนนี้คือด้านหน้าที่เห็น ไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ สภาพนะคะ ปัจจุบันนะคะ Abbey Road Studio นะคะ อยู่ด้านหน้าที่จะถึงนี่เองนะคะ ย่านเซนต์จอห์นวูดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ย่านนี้เนี่ยคือย่านของคนมีตังค์นะคะท่านผู้ชม ดูสิคะนี่คือ นี่เลยเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาชอบถ่ายกันนะคะ นี่ก็เป็นทางม้าลายนะคะที่เป็น signature นะคะหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหนึ่งในอัลบั้มของ The Beatles นะคะ Abbey Road แต่ก่อนเนี่ยทางม้าลายจะอยู่คนละที่นะคะ ไม่ใช่ตรงนี้ แรกๆจะอยู่เถิบขึ้นไปนะคะ แล้วทีนี้เขาย้ายมาตรงนี้ นะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ จะเห็นพวกอพาร์ตเมนต์นะคะ แบบเอกลักษณ์โดดเด่นของอังกฤษแล้วนี่ก็น้องหมาค่ะ ถึงแล้วค่ะนี่ Abbey Road Studio นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ปกตินักท่องเที่ยวอ่ะจะเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะชอบมาเขียนพวกตรงนี้นะคะ On the day 40 years นะคะก่อน A maintenance man นะคะ check out as John Lennon blah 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 นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าให้ยืนอ่านอ่านไม่หมดค่ะท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็คือเขาก็จะอันนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย Abbey Road Studio นะคะจึ๊บ No entry ค่ะ ห้ามเข้าไปนะคะ นี่ นี่นะคะ Please beware นะคะ ตำรวจ เขาเช็ค this area ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขออ่าน สีสเปรย์พ่นค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ no entry นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ member ไม่ใช่สารแหน่เข้าไปไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้พา FC นะคะ ของเรามาชมบรรยากาศนะคะ ที่บริเวณด้านหน้า Abbey Road Studio นะคะ เอาใจแฟนๆเพลงรุ่นเก่าอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิ ก็สตูดิโอไม่ใหญ่อะนะคะ สตูดิโอก็ขนาดเท่านี้เพื่อนๆแต่ เงียบเหงามากค่ะ เนื่องด้วย New Normal เลยค่ะ New Normal ของแท้นะจ๊ะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวดูซิอันนี้อะไร Smurf Smurf ตัวสีฟ้า น่ารักจังเลย เดี๋ยวไปหา พาเพื่อนๆไปดูบริเวณแถวนี้ดีกว่าว่ามีอะไรน่าดูบ้างนะคะท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปดูเดินดูกันนะคะ นี่คือรอบๆ วันนี้อากาศดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลยถือโอกาสพา FC เราเดินออกมา เดี๋ยวเราต้องไปข้ามสะพาน ไม่ใช่สะพานลอยค่ะ ทางม้าลายค่ะท่านผู้ชมเรียกผิดนะคะ ข้ามทางม้าลายกันดีกว่า นี่มาถึงตรงนี้แล้ว เราต้องข้ามให้ FC ได้ดูกันนะคะ ในระหว่างนี้เราก็อยู่กับสายคุณนายมันนี่ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนายมันนี่ คุณนายมันนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณด้านหน้า Abbey Road Studio นะคะ รู้จัก The Beatles ไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่รู้จักเหรอคะ ไปอยู่ไหนมาคะ เกิดทันไหมคะ The Beatles สี่เต่าทองอ่ะ
อ๋อ สีเต่าทองเหรอ
อ่า
เออเออหูก็ได้ยินหนูไม่ได้ยิน เออทัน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 
ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าสตูดิโอของสี่เต่าทอง The Beatles เมื่อตะกี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณนายมันนี่ข้ามถนนนะคะ เราอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เราจะพาคุณนายมันนี่ข้าม ข้ามมาแล้วค่ะ นึกว่าเกิดไม่ทันนะ <laughs> มัน นี่คือร้านช็อกโกแลตค่ะท่านผู้ชมค่ะ บรรยากาศของเซนต์จอห์นวูดไฮสตรีทนะคะ ค่อนข้างที่จะครึกครื้นเลยนะคะ เนื่องจากว่านั่งในร้านไม่ได้เขาก็มีให้นั่งนอกร้านนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ กลับมาที่ร้านช็อกโกแลตต่อนี่ นี่นะคะ ร้านขายพวกสุขภาพ อือฮึ แล้ว ธุรกิจพวก Travel Agency นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ Travel Service ก็เงียบเหงาค่ะ ดูสินะคะ ตอนนี้อยู่กันที่บริเวณใกล้ๆกับ Paddington Station แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าเงียบมากเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ อย่างว่านะคะ โควิดอะเนาะทำทุกอย่างบ้งหมด เอ๊ะ แต่วันนี้อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆก็เลยพา FC มาชมนะคะ ตรงฝั่งนู้นก็เป็นTravel Agency นะคะ ก็ปิดเห็นไหม แต่น่าจะเป็นพวก บริษัทเล็กๆกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วร้านค้าร้านอาหารเนี่ย พูดถึงร้านอาหารก่อนก็คือ เขาต้องให้นั่งนอกร้านนะคะ ในร้านยังนั่งไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะที่ทานนอกร้าน ส่วนร้านค้านะคะท่านผู้ชม คนก็คึกคักนะคะ เพราะว่าของแต่ละร้านก็มีการเซลล์นะคะ ของต่างๆที่ขายไม่ได้ขายไม่ออกนะคะ ก็เอาออกมาเซลล์กัน หรือว่าจริงๆของพวกนี้มันก็ขายออนไลน์อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นย่าน Edgware Road นะคะท่านผู้ชมดูสิคะว่า ดอกซากุระกำลังร่วงหล่นนะคะ cherry blossom นี่ปลิวไสวเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นย่านอาหรับนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ barber Take away นะคะ อันนี้ร้านตัดผมแขกๆนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ย่านเป็นชุมชนอาหรับอยู่เยอะนะคะ แต่เป็นอาหรับมีตังค์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ข้างหน้านี่เขาเรียกว่าน่าจะเป็น Watergate House นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอสังหาริมทรัพย์แถวเนี้ยราคาแพงเพราะว่าถนนเส้นนี้จะมุ่งตรงไปที่ Oxford Street นะคะท่านผู้ชมให้ดูนี่ Oxford Street ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะนะคะ map ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไป Oxford Street กันดีกว่า ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ น่าจะเป็นร้านอาหารเก่าอะนะคะ ก็นะให้เช่าเลยนะคะ ป้ายถอดออกนะคะ ปิดตัวกันไปนะคะ นี่ก็ปิดค่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นbetting shop นะคะ เนื่องจากว่าค่าที่แพงนะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาทุกท่านไปดูกันที่ Oxford Street นะคะ Sorry นี่เป็นพนักงานส่งนะคะ Deliveroo เมื่อตะกี้ ส่ง McDonald's ให้สำหรับคนสั่งของกินในแอป Waitrose ค่ะนะคะซูเปอร์มาร์เก็ต ขายของดีของมีคุณภาพนะที่รัก รถเมล์ลอนดอนเนี่ยท่านผู้ชมค่ะนะคะ ใครที่เคยมาอังกฤษเนี่ยคุณคงจะทราบกันดีว่าถนนเส้นนี้ Edgware Road เนี่ยนะ ปกติคนจะเยอะมากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะอาหรับอะนะคะ อาหรับมีตังค์นะจ๊ะ แต่โควิดไงนะคะ อาหรับหายหมดเลยนะจ๊ะ นี่ อาไปหลับค่ะ ช่วงนี้อาไปหลับค่ะ <laughs> อาไปหลับค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ ก็จะเป็นคน local นะคะท่านผู้ชมเข็น นู่นนี่นั่นนะคะเขาคงพักอยู่แถวนี้แหละค่ะ ก็นี่เป็นอาร์กอสนะคะ ก็คือ ขายพวกของใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป นะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแชมพาทุกท่านเดินกันต่อนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูกันที่ย่านออกฟอร์ดสตรีทนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศเป็นแบบนี้เองนะคะ ในวันที่นักท่องเที่ยวไม่มีนะคะ ท่านผู้ชมค่ะดูฝั่งนู้นสิคะ นั่นก็ เงียบนะคะ วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ นี่อะไรขายเปียโนท่านผู้ชม เดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าเปียโนตัวเท่าไหร่ เปียโนตัวละ 18,800 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ Western Union นี่มีทั่วนะคะย่าน เดี๋ยวนี้คนนิยมอีสกูตเตอร์เล็กๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินกันต่อค่ะท่านผู้ชม เงียบเหงาเป็นเต่างอยมากค่ะท่านผู้ชม คิดถึงลอนดอนตอนที่ยัง คลึกครื้นนะคะแต่ว่านี่ธุรกิจก่อสร้างนะคะก็ยังบูมเบิร์นบานเบอะนะคะ สำหรับนักลงทุนนะคะ นี่ อะค่ะ นี่ค่ะรถเมล์แต่วันนี้เราจะไม่เดินรถเมล์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะถึงแล้ว ซึ่งก็เดินจากเส้น ตรงที่ชัมพาเดินน่ะนะคะ Edgware Road เนี่ย ก็นิดเดียวเองด้านหน้าสุดก็จะถึงMarble Arch นะคะก็จะมีPrimark นะคะช้อปปิ้ง ราคาถูกถูกนะคะ แล้วก็ถนน Oxford Street ก็เดินยาวไปเลยค่ะ นี่นะคะเขาทำถนนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดินผ่านมาตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เขาเป็นทางนะคะที่จะไปรับวัคซีนฉีดโควิดนะคะ Vaccination Center นะคะ อยู่ทางนู้นค่ะ นี่ก็ไปอีกนะคะ ที่หนึ่งเหมือนกันท่านผู้ชมค่ะ ยังเดินไปไม่ ถึงเลยค่ะ สำรวจนะคะสำรวจธุรกิจต่างๆ ย่านตรงนี้ ฉันเคยมากินนะคะ ร้านอาหารตรงนั้นเห็นไหม นะคะ นานละท่านผู้ชม sorry ดูดิคะ ปิดตัวไปหมดเลยค่ะ เจ๊งกระบงเป็นเต่างอย ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า Marble Arch นะคะ ก็จะมีประติมากรรมหัวม้านะคะ ดูรถมันขับกวนส้นตีนมากค่ะ นี่นะคะ Marble Arch นี่นะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้เดินไปก็จะเป็น Oxford Street แล้วนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะคะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ Marble Arch นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามนะคะ ฝั่งไป เพราะว่าถนนเส้นนี้ตรงไปที่ Oxford Street นะคะ แหล่ง shopping center ค่ะท่านผู้ชม Hard Rock Cafe ค่ะ จุ๊บ นี่นะคะ ฝั่งนู้นเป็นPrimark ท่านผู้ชมค่ะ เงียบเหงามาก นี่ขนาด Oxford Street นะ แต่อย่างว่านะคะ เพราะว่าคนเขาช็อปออนไลน์ได้ เดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆข้ามฝั่งไปดูดีกว่า นะคะ จึ๊บ ใช่ ท่านผู้ชมค่ะ Topshop ปิวไปแล้วนะคะ ร้าน Topshop ขายให้กับ ASOS ไปแล้วนะคะ ก็ไม่มีแล้ว ส่วน โอ้โห Primark คิวยาวมากท่านผู้ชม ใครจะไปยืน แชมคงไม่สามารถที่จะ ไป ต่อแถวแล้วพา FC เดินเข้าไปชมได้ เพราะว่านี่คือ New Normal ค่ะ การช็อปไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ คือเราจะต้องต่อแถวแถวยาวเหยียด นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ Oxford Street นะคะ บรรยากาศคงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ คือฉันตัดสินใจแล้วว่ากลับบ้านดีกว่านะคะ เพราะว่า มีเพื่อนๆถ้าฉันจะต้องต่อคิวนะคะ ยาวเหยียดเพื่อที่จะเข้าไปถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน ก็ไม่อยากจะคุมเสี่ยงติดโควิดนะคะ ดูสิคะสภาพ คือตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ของ New Normal ถึงแม้ว่าร้านค้าต่างๆนะคะ ขายเสื้อผ้าจะเปิดแล้วก็จริงนะคะไอ้พวกของที่เป็นราคาถูกๆแบบ Primark แล้วก็แบรนด์ตลาดทั่วไปอ่ะคิวจะยาวแน่นยกเว้นถ้าคุณไปช็อปพวกของแบรนด์เนมนะคะคิวคงอาจจะน้อยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีนะคะ คนอังกฤษเขาไม่ค่อยคลั่งแบรนด์เท่าไหร่ ไม่ค่อยคลั่งแบรนด์เนมเท่าไหร่อะนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน Asian แต่ว่า โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้แค่นี้แหละนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะสำหรับทุกๆไลค์นะคะ ชอบก็กดไลค์กันได้นะคะ คอมเมนต์กันมาได้จะให้ชัมพาไปไหนอะไรยังไงช่วงนี้ก็ คอมเมนต์กันมานะคะ แต่ก็คือคงจะเป็นละแวกในแถวที่ชำอยู่นะคะ ในลอนดอนถ้าจะไปต่างจังหวัดเดี๋ยวรอให้อะไรดีขึ้นกว่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้แล้วเดี๋ยวสัญญาว่าเราจะพา FC ทุกท่านได้ ไปนะคะ ชมพร้อมๆกันนะคะ นี่คือบรรยากาศของ Oxford Street ค่ะถึงแล้วนะคะ ดูสิเงียบเหงามาก